ค่ะ
ได้มาเข้าคอร์สวัยเก๋าเขย่าพุงย้อนวัยข้อเสียคืออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่าคุณพี่ทานกาแฟแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อิ่มอร่อยทานแล้วมีความสุขค่ะ
แล้วดีต่อสุขภาพไหมคะ
ดีค่ะ
คุณพี่จะแนะนำอะไรบ้างไหมคะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดียังไง
คือเหมาะ ที่สำหรับคนป่วยนะคะที่ติดกาแฟนะคะ ว่ากาแฟนี้จะเป็น ถั่วขาวไม่ใช่ครีม จาก ไขมันสัตว์เนาะมันเป็นครีมถั่วขาวแล้วก็มีโครเมียม ดักจับน้ำมันนะคะ
ขอบคุณค่ะ